สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาผ้าไหมสุรินทร์นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วเราคัดเนื้อผ้ามาให้อย่างดีนะคะ ชอบผืนไหนนะคะอย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครชมผ้าไหมผืนแรกนะคะผ้าไหมผืนแรกมีความภูมิใจนำเสนอมากนะคะย้อมด้วยตัวเองนะคะ ย้อมด้วยตัวเอง ผ้าไหมทอยกดอกค่ะเป็นผ้าไหมทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะย้อมดอกจานผืนนี้รอติดดวงตรา นกยูงพระราชทานนะคะตรวจเสร็จแล้วค่ะรอติดดวงตรานะคะชายผ้าเป็นแบบนี้ค่ะด้านหน้านะคะด้านริมนะคะชายผ้าริมแบบนี้นะคะ นี่ ย้อมดอกจานนะคะน้องสาวเป็นคนทอนะคะตัวเองจริงๆตั้งมาเพื่อทอเองแต่ไม่มีเวลาทอนะคะผืนนี้ให้น้องสาวทอนะคะ ย้อมดอกจานค่ะ ย้อมดอกจานนะคะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะเนื้อนิ่มนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าท่านใดสนใจนะคะเราจะรีดส่งให้อีกทีหนึ่งนะคะ เป็นผ้าย้อมดอกจานสีธรรมชาติ ทอด้วยไหมบ้านค่ะผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านนะคะไหมบ้าน ทอยกดอกลายลีลาวดีค่ะ สีธรรมชาตินะคะ ไหมบ้านสีธรรมชาติทอยกดอกลายลีลาวดีค่ะ รอติดดวงตรานะคะตรานกยูงพระราชทานท่านใดสนใจ 2,900 บาทค่ะ 2,900 บาท เย็บริมแล้วอาบน้ำยาแล้วพร้อมส่งค่ะพร้อมส่งเลย รู้สึกว่าน้องเขาพับ มีรอยพับตอนเย็บริมนะคะ เดี๋ยวก่อนส่งท่านใดสนใจนะคะจะรีดใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวส่งให้ค่ะ บางทีก็เอาไป ใส่กล่องไปจำหน่ายนะคะบางทีก็มียับบ้างเดี๋ยวก่อนส่งให้นะคะจะดูแลก่อนส่ง พื้นต่อไปค่ะนี่ค่ะพื้นนี้เป็นผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ ย้อมสีธรรมชาติผืนนี้ย้อมขนุนนะคะแก่นขนุน นะคะ กับเปลือก ประดู่นะคะ มีส่วนผสมคุณแม่ผสม ใส่ ยางกล้วยไปด้วยนะคะใส่นั่นนี่นู่นไปนะคะได้สีนี้มานะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ นี่ ใช้ผ้าแบบนี้นะคะ ผืนนี้รอติดดวงตรานกยูงพระราชทานนะคะ นี่ รับรองสีไม่ตกแน่นอนค่ะเพราะว่าเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อผ้าเป็นไหมบ้านนะคะไหมบ้านมีเสน่ห์ของไหมบ้านนะคะก็คือส่วนใหญ่อันนี้สี เส้นไหมไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะคะแต่เราทอเหมือนกันทั้งผืนค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะ ฝีมือคุณแม่เป็นคนย้อมนะคะผืนนี้คุณแม่ย้อมไหมบ้านให้นะคะคุณแม่ย้อมสีให้ น้องสาวเป็นคนทอค่ะ นะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบนะคะผ้า ไหมบ้านย้อมสีธรรมชาตินะคะสนใจทักมาค่ะ 2,900 บาทค่ะ 2,900 บาท เย็บริมแล้วอาบน้ำยาแล้วพร้อมส่งได้เลยค่ะอาบน้ำยาแล้วพร้อมส่งได้เลย เป็นเนื้อไหมบ้านค่อนไปทางไหมเปลือกนะคะ พื้นต่อไปค่ะ นี่ค่ะ ลายสายฝนนะคะคือลายที่มัดหมี่ทอยกดอกลายลีลาวดีทอด้วยไหมบ้านย้อมสีธรรมชาตินะคะผืนนี้ติดดวงตราแล้วค่ะ เป็นตรานกยูงพระราชทานสีน้ำเงินนะคะ ผืนนี้น้องสาวเป็นคนทอค่ะคุณแม่เป็นคนมัดนะคะแต่มัดหมี่ออกมาแล้ว ทอแบบสายฝนนะคะนี่ค่ะ มัดหมี่เป็นแบบนี้นะคะลายต้นสนแล้วก็ทอจับไปเรื่อยๆนะคะลายเลยเป็นแบบนี้ค่ะทั้งผืนนะคะ ลูกเล่น การทอนะคะ ค่ะ ไหมบ้านสีธรรมชาตินะคะผ้ามาตรฐานตรานกยูงพระราชทานนะคะแบบผืนนี้คือแบบลายสายฝนนะคะ อาบน้ำยาแล้วนะคะ สนใจทักมาค่ะให้ราคาพิเศษ 2,900 บาทค่ะ 2,900 บาท ส่งฟรีค่ะ อาบน้ำยาแล้วนะคะพร้อมส่งได้เลยผืนนี้ติดดวงตราแล้วด้วยนะคะ ท่านไหนที่ชื่นชอบผ้ามาตรฐานตรานกยูงพระราชทานนะคะ ไหมบ้านย้อมสีธรรมชาตินะคะ รับรองสีไม่ตกแน่นอนพื้นต่อไปค่ะ นี่ค่ะ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะสีดำ เป็นผ้าชุดค่ะเป็นผ้าชุดสีดำทอด้วยไหมบ้านค่ะ สีดำทอด้วยไหมบ้านนะคะ ผ้า4 เม็ดค่ะผ้า4 เม็ด วันนี้ผ้าผืนนี้มาราคาพิเศษนะคะอันนี้ไหมบ้านอาจจะมีตุ่มๆมากนะคะนิดหน่อย เดี๋ยวจัดการให้นะคะบางทีจัดการไม่ทัน ผ้า4 เม็ดผ้าชุด4 เม็ดนะคะทอยกดอกลายลีลาวดีค่ะยกทอด้วยไหมบ้าน มาราคาพิเศษเลยค่ะ ชุดละ 3,800 บาทค่ะ ชุดละ 3,800 บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะผืนนี้ผ้า4 เม็ดนะคะ รับผืนเดียวนะคะ2 เม็ดก็ตัดให้ได้นะคะผืนนี้ ตัดได้ค่ะ ผ้า4 เม็ดเวลายกแล้วก็ จะเก็บยากนิดหนึ่งนะคะ ท่านใดสนใจผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะทอด้วยไหมบ้านนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะสีดำมา2 ชุดค่ะ ทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะทอด้วยไหมบ้านค่ะผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านลีลาวดี ดำทั้งชุดนะคะ4 เม็ดค่ะเป็นผ้า4 เม็ด สีดำ4 เม็ดทอยกดอกลายลีลาวดีทอด้วยไหมบ้านนะคะ ทักมาค่ะ 3,800 บาทค่ะ 3,800 บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะทอด้วยไหมบ้านค่ะ เก็บยากนิดหนึ่งค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ทอด้วยไหมบ้าน รับไปได้เลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะผ้า เป็นผ้าขนาดประมาณ1 เมตรคูณ2 เมตร1 เมตรคูณ4 เมตรนะคะผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีสนใจ add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใคร ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ